ในหัวข้อนี้เราจะมาเรียนรู้เทคนิคการสร้างแผนภูมิแท่งกันค่ะ โดยจะแบ่งออกเป็นแผนภูมิแท่งแนวตั้ง และแผนภูมิแท่งแนวนอน ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยค่ะ โดยเราจะเริ่มกันที่แผนภูมิแท่งแนวตั้งกันก่อน ซึ่งสิ่งแรกก็คือการใส่ค่าบนแท่งกราฟ โดยให้ท่านพิจารณาตัวอย่างแผนภูมิแท่ง เป็นแผนภูมิที่เราสามารถอ่านค่าได้ และใช้สีได้ค่อนข้างชัดเจน แต่สังเกตว่าเวลาอ่านต้องอาศัยเส้นแนวนอน เพื่อจะดูว่าแต่ละแท่งมีค่าประมาณเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเราสามารถเสนอข้อความได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยการนำเลขไปไว้บนแท่งกราฟได้เลย แต่ในบางกรณีอาจจะไม่ต้องใช้แกนเลยก็ได้ เพราะว่าถ้ามีตัวเลขอยู่แล้ว และความสูงของแผนภูมิบอกลักษณะปริมาณอยู่แล้ว เราก็สามารถตัดแกนออกไปได้ ทำให้แผนภูมิดูโล่งขึ้น เพราะเวลาที่เราสร้างงาน Infographic ควรทำให้มีส่วนที่ไม่จำเป็นน้อยที่สุด และหากคำอธิบายที่แท่งกราฟยาวเกินไป จนต้องใช้ตัวหนังสือเป็นตัวเอนซึ่งทำให้อ่านยากขึ้น เราอาจสลับจากการทำแผนภูมิแท่งแนวตั้ง มาเป็นแผนภูมิแท่งแนวนอนแทน ต่อมาจะเป็นเรื่องของการใช้สี ถ้าเราใช้สีมากเกินไป เช่น ใช้สีโทนต่างกันในทุกบาร์ อาจส่งผลให้คนดูเกิดความสับสนได้ เพราะฉะนั้นขอแนะนำให้ลองพิจารณาแบบแผนภูมิถัดมาคือลดสีให้เหลือเพียงสีแค่สองสี โดยอาจจะใช้เป็นโทนสีเทา และใช้สีฟ้า เน้นส่วนสำคัญ หรืออาจใช้เทคนิคที่ใช้สีแสดงถึงข้อมูลได้ด้วย อย่างเช่นกราฟนี้สังเกตว่ามีความสูงเพิ่มขึ้น เราอาจจะใช้สีที่เข้มขึ้นเรื่อยๆ เพื่อแสดงให้เห็นถึงอัตราการเพิ่มขึ้นไปด้วย ถือเป็นอีกเทคนิคหนึ่งในการใช้สีแสดงความหมายด้วย ต่อมาจะเป็นการพลอตข้อมูลที่มีค่าใกล้เคียงกัน ยกตัวอย่างแผนภูมิที่แสดง จะเห็นว่ากราฟแต่ละแท่งมีข้อมูลหรือค่าใกล้เคียงกัน คือประมาณหลักร้อย ดังนั้นเวลาพลอตเราอาจจะอยากให้เห็นรายละเอียดของข้อมูล เพราะค่าใกล้เคียงกันมาก ซึ่งสามารถทำได้โดยซูมอินเข้าไป หรือปรับความกว้างของช่วงข้อมูล เพราะฉะนั้นสังเกตว่าแผนภูมิที่แสดงมีช่วงแกน y ที่แคบมาก คือ เก้าสิบสี่ถึงหนึ่งร้อยหก ซึ่งการพลอตแบบนี้สามารถทำได้ แต่กราฟไม่ได้เริ่มที่เลขศูนย์ ซึ่งตามธรรมชาติ คนส่วนใหญ่เวลามองกราฟต่างๆ จะคาดว่ากราฟแกน y เริ่มต้นที่ศูนย์ ดังนั้นการทำกราฟในลักษณะนี้ทำให้คนอ่านต้องหยุดพิจารณา ซึ่งไม่เป็นธรรมชาติ ทำให้การอ่านไม่ลื่นไหล นอกจากนั้นยังอาจทำให้การนำเสนอข้อมูลเกิดการบิดเบือน เพราะที่จริงแล้วข้อมูลตรงนี้ในแต่ละปีไม่ค่อยต่างกัน แต่ว่าเราทำให้แกน y มีความแคบเข้ามา จึงทำให้เห็นถึงความแตกต่างชัด ซึ่งอาจจะไม่ใช่ความแตกต่างจริงๆ เพราะฉะนั้นถ้าเปลี่ยนใหม่โดยพลอตให้แกน y เริ่มจากศูนย์ ท่านจะเห็นทันทีว่าข้อมูลในแต่ละปีไม่ได้ต่างกัน แต่ถ้าต้องการแสดงให้เห็นถึงรายละเอียด อาจจะใส่ตัวเลขไปแทนจะดีกว่า เพราะฉะนั้นก็แนะนำว่าเวลาพลอตถ้าเป็นไปได้ ไม่ควรที่จะทำให้แกน y มีค่าที่ไม่ได้เริ่มจากศูนย์ เพราะว่าจะเกิดการบิดเบือนข้อมูล หรือข้อความของแผนภูมินี้ไป ต่อมาเป็นเทคนิคเกี่ยวกับการทำแผนภูมิแท่งที่แบ่งเป็นกลุ่มๆ เช่นในตัวอย่างจะเห็นว่าในแต่ละปี เรามีข้อมูลอยู่ สาม ชนิด โดยพลอตเป็นแผนภูมิแท่งในกลุ่มเดียวกัน โดยอาจไล่สีด้านซ้ายเป็นสีอ่อน แล้วทางด้านขวาเป็นสีเข้ม เพื่อให้เหมือนการเรียงลำดับที่เป็นธรรมชาติ สังเกตว่าถ้าใช้สีที่เข้มอยู่ตรงกลาง ให้ดูทางด้านขวา จะเห็นว่าแผนภูมิเริ่มจากสีอ่อน สีเข้ม และก็เข้มขึ้น เป็นการทำให้เกิดการมองอย่างเป็นธรรมชาติมากขึ้น ซึ่งเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆ ที่ช่วยให้อ่านแผนภูมิได้ง่ายขึ้น ในส่วนต่อมาคือคำอธิบาย หรือเรียกว่า legend โดยปกติถ้ามีแท่งกราฟเป็นกลุ่มๆ ก็ควรต้องมีคำอธิบายว่าแท่งกราฟแต่ละสีแทนค่าของอะไร โดยในแผนภูมินี้ใช้เป็น category หนึ่ง สอง สาม ซึ่งการทำ legend จะเป็นแนวตั้งก็ได้ แต่อาจทำให้อ่านยาก เพราะแผนภูมิแท่งเรียงจากซ้ายไปขวา เป็นทิศทางที่ไม่เหมือนกับการเรียง legend เพราะฉะนั้นในกรณีนี้ เราอาจใช้วิธีเปลี่ยนคำอธิบายให้เรียงเป็นแนวนอนจะดีกว่า เพราะเมื่อมองแผนภูมิก็จะมองจากซ้ายไปขวา การมองคำอธิบายก็มองจากซ้ายไปขวาด้วยเช่นกัน เป็นการมองไปในทิศทางเดียวกัน ซึ่งจะช่วยให้มองง่ายขึ้น ในส่วนถัดมาจะเป็นการทำแผนภูมิแท่งในแนวนอน ซึ่งหลักการส่วนใหญ่จะเหมือนแผนภูมิแท่งแนวตั้ง มีความแตกต่างกันเพียงบางส่วน อย่างแรกคือ ถ้าคำอธิบายแกนของแผนภูมิแนวตั้งยาวเกินไป อาจจะต้องทำเป็นตัว เอน ส่งผลให้อ่านยาก ดังนั้นการทำเป็นแนวนอนจะดูเป็นธรรมชาติมากกว่า อีกเทคนิคหนึ่ง คือหากว่ามีแผนภูมิแนวนอนที่มีขนาดต่างกัน และในแต่ละคำอธิบาย หรือในแต่ละชุดไม่ได้มีการลำดับอะไรเป็นพิเศษ เราอาจจะสลับแผนภูมิเพื่อให้เกิดการเรียงได้ โดยให้แท่งที่ยาวที่สุดอยู่ด้านบนสุด และเรียงลงไปตามลำดับความยาว ให้แท่งที่สั้นสุดอยู่ด้านล่าง จะช่วยให้เกิดความสวยงาม ซึ่งการเรียงแบบนี้เรียกว่า เรียงลำดับตามขนาด แต่การเรียงลำดับตามขนาดอาจจะทำไม่ได้เสมอไป เพราะบางครั้งอาจจะเป็นการเรียงตามเวลา เรียงตามปี ซึ่งไม่ควรทำสลับ อีกส่วนหนึ่งของแผนภูมิแนวนอน คือการพลอตค่าที่มีค่าบวก และมีค่าลบ ยกตัวอย่าง แผนภูมิทางด้านซ้ายจะมีสองแท่งอยู่ด้านบนเป็นค่าบวก และสามแท่งอยู่อีกข้างหนึ่งเป็นค่าลบ ซึ่งแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าส่วนใดเป็นบวก ส่วนใดเป็นลบ แต่การใส่คำอธิบายแบบสลับข้างซ้ายขวาแบบนี้อาจจะไม่เหมาะสม เพราะเวลาอ่านจะต้องเลื่อนสายตาในแนวต่างกัน จึงขอแนะนำให้เรียงคำอธิบายแบบด้านขวา คือเรียงไว้ทางด้านซ้ายของแผนภูมิเหมือนกันทั้งหมด ช่วยให้เห็นได้ชัดเจนว่ามีคำอธิบายอะไรบ้าง ทั้งหมดที่กล่าวมาในข้างต้น คือเทคนิคต่างๆ ในการทำแผนภูมิแท่ง ให้ท่านลองสร้างแผนภูมิขึ้นมาใช้งานได้ค่ะ